นะครับต้น
น้องต้นของเราทำอะไรคะ
ธนสิทธิ์นี่ MV ตัวใหม่คุณผู้ชมน่าสนใจมากเพราะน้องคนนี้เขาร้องเพลงเพราะมากทีเดียววันนี้เอามาฝากกันด้วยล่ะครับ มาดูกันนะฮะนี่เป็นผลงานใหม่ล่าสุดจากเด็กบ้าน AF8 ครับต้นธนสิทธิ์กับซิงเกิล โดยไม่มีเธอปล่อยออกมาโดนใจแฟนๆมากทีเดียวนะครับซึ่งครั้งนี้มันพิเศษตรงนี้คุณผู้ชมครับมี music series ถึง2เพลงด้วยกันนะครับแล้วก็ได้2หนุ่มพรีเมียม <laughs> อเล็กซ์ธีรเดช
พรีเมียมเลยนะ
แล้วก็หน่องธนามาร่วมแจมถ่ายทอดเรื่องราวครับ
โดยไม่มีเธอครับที่เพิ่งจะปล่อยออกมาเมื่อเร็วๆวันนี้ครั้งนี้เนี่ยมันจะพิเศษมากกว่าครั้งก่อนๆเพราะว่าเพลงนี้เราจะทำเป็น music series ก็จะตามมาแน่นอนก็คือจะมีชื่อเพลงว่าคนไม่สำคัญใช่ก็จะต่อกับเพลงโดยไม่มีเธอเลยครับสำหรับเพลงโดยไม่มีเธอนะครับเพลงก็ยังคงเป็น soul อยู่เป็นแนวที่ต้นชอบแต่ว่าคือจะมีความเป็นป๊อปมากขึ้นจะฟังง่ายขึ้น2เพลงนี้ใน music series นี้พี่กูมาช่วยดูให้
แฟนๆ ติดตาม MV เพลงโดยไม่มีเธอได้นะคะ ในวันที่ 30 กันยายนนี้และเพลงที่ 2 คนไม่สำคัญที่เป็นเรื่องต่อกันก็จะออกมาไล่เลี่ยกันค่ะ หนุ่มๆ ก็ขอฝากทิ้งท้ายให้แฟนๆ ติดตาม บทสรุปของความรักว่าจะลงเอยอย่างไร
มีพูดไปเรื่อยๆ
อยากดูแบบเต็มรูปแบบ
ใช่คุณคิดดูถ้าเพลงเพราะนะและได้เนื้อหา MV
ค่ะ
โดนๆเนี่ยโอ้มันส่งกันเยอะนะ
แน่นอนแล้วก็ฮิตติดปากด้วย
ใช่แล้วล่ะครับผม
ขึ้นท็อปชาร์ตแน่นอนนะคะ
ครับ
มากันที่